แม่นแม่นแม่นครับ
ท้องท้องขึ้นหลาย
แม่นครับผู้ลางคนว่าทอมบ่ฮู้ออกลูกคืองัวเด้เพิ่นนะ
อืม เอ้ย ท้องบ่ได้เกียงบ่ได้เกียงเงี้ยคืองัวเด้อ
<laughs> อ่า
อ่าอยู่เนี่ย วัง วังปีใหม่อยู่สามหมื่นกว่านี่สี่หมื่นล่ะเออสามเดือนหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
อืมบ่ได้เกียร์เด้
บ่ บ่ได้ <laughs>
อืมบ่ได้เกียร์ อ่าว่ามันความเสี่ยงมันก็มันก็บ่หลายนะ
ครับผม
เออผมว่าดอกแต่ว่าก็แล้วแต่ผู้เพิ่นสิพิจารณาเอาหามันเฮาอยาก
อ้าวแล้วแต่
อยากอ่ามาอยู่บ้านมาอยู่หยังก็กับศึกษา
ครับ
เออก็เบิ่งแนวทางว่ามันแต่มันเป็นตาไปรอดบ่เออมันจะเป็นเป็นตาไปได้บ่
ครับ ครับ
คือผมนี่บ่สามารถกลับไปเฮ็ดงานคือเก่าได้แล้ว
ครับ
เออเพราะว่าถ้าไปตอนนี้ก็ต้องไปเป็นยามอย่างเดียว
<laughs> สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับพี่
ับ สวัสดีครับวันนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมหัวฟูฟาร์มอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวให้พี่ให้น้องเนี่ยเผื่อบางคนเพิ่นบ่ฮู้จัก
ครับสวัสดีครับหัวฟูฟาร์มครับเอกชัยโสวนะครับผมอยู่บ้านท่อน
ครับผม บันทอน
หมู่สอง
ครับ
ตำบลทลาด อยู่อุบลราชธานีครับ
ครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเพิ่นนี้เป็นเดือนที่สามแล้วนะครับอ่าหัวฟูนี่เพิ่นก็ออกจากงานนะครับออกจากงานมาเลี้ยงงัวคือกันผ่านมาจักปีก็สองปีสามปี
อ่าปีนี้ปีสามก็กำลังอยู่เข้าปีที่สี่ครับ
ปีเขาสิเข้าปีที่สี่แล้ว
แม่นครับ
เป็นจังไดกับสถานการณ์งัวเฮ็ดให้เฮาขึ้นฮอดงานบ่ว่ากูอยากลบไปเฮ็ดงานเด้แม่นบ่
ปัดตัวถือกว่านี่คือพ่ออยู่เด้เออทีมงานเก่าเขาเปลี่ยนหัวหน้าไปสองเที่ยถ้าถ้าเป็นอยู่เนี่ยเป็นหัวหน้าอะไรอย่างนี้
<laughs>
เออโอ้ยหายากพี่แต่ว่าก็
ครับ
เฮ็ดจังไดมันได้มาล่ะก็ต้องสู้ไปติ
อ๋อสูบครับ
เออ สู้ไป
กับกับ
ถือก็ถือถือก็ขายตามถือแพงก็ขายตามแพง
ครับ ครับ
ก็ปรับสภาพกันไป
ปรับสภาพกันไป
แม่นครับมันก็ถามงัวมัน
ครับ
ขายยากเขาก็ ลดจำนวนลงแหน่
อืม
เอองัวมันโตแพงแหน่ก็ซื้อให้มันถูกลงแหน่
ครับ
เออซื้อพอดีพองามที่ต้นศาสตร์ผู้คนจับมาคือกันที่ต้นศาสตร์ผู้ขายเอาพอดีพองามกดกันหลายกัน
อืม
เขาก็อยู่บ่ได้
ครับ
เออเอาเอาจำเอาไปได้ซอยกันไปผู้ละห้าบาทสิบบาทแบ่งกันไปดิเออเพราะว่า
อืม
ขายทุกหมื่นมันก็บ่ได้หลาย
ครับ
เออผู้เพิ่นเอามามันก็บ่ได้หลายคือกันเออเพราะได้ค่าน้ำมูกน้ำมันกันไป
ครับ
เออคือกัน
อืม นี่ครับหัวฟูเพิ่นกะ อ่าสรุปก็คือพ่ออยู่ได้
ครับครับ
กับอาชีพการเลี้ยงงัว
ครับ
นะครับก็พ่อพ่ออยู่ได้เอ้าเป็นจังได๋เฮาจังพ่ออยู่ได้หลายๆคนสิสิเบิ่งว่างัวหัวฟูคือหลายการบริหารจัดการจั่งใดแหน่ในภาวะแบบนี้มีกำไรบ่อะ
กำไรมันก็หน่อยนะพี่แต่ว่าก็เฮาก็
ครับ
มันมันหน่อยตัวมันก็แห้งหน่อยบาทเนาะมันหลายตัวมันก็คือว่ามันสิหลายบาทกว่ากันเนี่ย
ครับ
ตัวละห้าบาทสิบตัวก็ได้หลายบาทเออเศร้าตัวก็ได้หลายบาทจังซี่นะ
อ๋อร่วมกัน ครับผมมาตัวละ
เออ
อ่าอาศัยจำนวนว่าง่ายๆเพราะว่าหัวฟูเพิ่นเลี้ยงงัวหลายนะครับพ่อพี่น้องตอนนี้มีจักตัวตอนนี้ในของ
แม่นครับแม่นแม่นแม่น ครับ เอ่อจะยังอยู่สี่สิบหน่อยๆถ้าบางช่วงซื้อได้หลายก็สี่สิบเกือบห้าสิบ
อืม
บางช่วงมันเอ่อเขาใส่งัวใหญ่เขาก็ลดจำนวนลงก็ได้เอาเป็นงัวใหญ่เขาหลายมันก็ได้บ่หลาย
อืมครับผม
ก็แล้วแต่ช่วง
แล้วแต่ช่วงเนาะ
ครับก็ช่วงว่าหันเอ่อผมเอางัวใหญ่เขาน้ำแน่เอางัว
นะ ครับ
กับงัวหน่อยมันขายดีก็เอางัวหน่อยงัวกลางระวัง ให้มันอ้วนแล้วว่าสี่ร้อยเกือบห้าร้อย
ครับ
เออ ช่วงหนึ่งก็เอาห้าร้อยกว่าเกือบหกร้อย
ครับ
เออตอนตอนนี้ก็ยังมีค่าๆอยู่ดอกยังมีมีตัวใหญ่หลงเหลือน้ำแน่อยู่
ตัวใหญ่ตัวน้อยค่าๆกันไป
แม่นครับเพราะว่าเขาขายหลายร้อย
ครับ อ
เออืหามันอยากได้ร้อยสี่ร้อยกว่านี่ก็มี
ม ครับ
ขายห้าร้อยก็มีแต่ว่าสามร้อยบ่ค่อยมีดอกสามร้อยไปลายๆอาจจะมีตัวสองตัวติดมานำ
อืม อืม ครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งว่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับว่างัวอยู่นี่เพิ่นขุนเป็นงัวแม่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับส่วนหลายเลยจะเป็นงัวแม่นะครับโครงสร้างโครงสร้างใหญ่นะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นหันมาเล่นโครงสร้างใหญ่เพิ่นว่าโครงใหญ่ๆโครงใหญ่แบบนี้แพงบ่งัวเขาเขามาแพงบ่
ครับ บ่ครับห่วยสมัยตะกี้มันก็ ถ้าตัวซ้ำนั่นก็เกือบสามหมื่นหมดแล้วเนาะเออ
อ๋อครับ
ตอนนี้ก็หมื่นกว่าบาท
อืมใหญ่ๆแบบนี้ล่ะ
แม่นครับหมื่น
ราคาเขาหมื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับหมื่น
หมื่นตัวนี้น่าจะหมื่นสามมั้งหมื่นสามหรือหมื่นสี่
หมื่นสาม <laughs> งัวใหญ่ๆแบบนี้นะเหลือหมื่นสามนะครับจากจากตะกี้กับสองหมื่นไปปลายๆพุ่นละเนาะ
แม่นแม่นครับ
สองหมื่นไปปลายๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าเหลือหมื่นสามนะครับงัว
ครับ
โอ้ราคางัวเนาะราคางัวก็เปลี่ยนแปลงไปเด้อครับเด้อ
อืม
นะครับแต่ว่าเออกิโลเอาหลายๆคน ติดใจอยู่เรื่องเป็นจังไดกิโลงัวแม่แพงบ่
กิโลงัวแม่อ่าเดือน เมษาหันอยู่ที่หกสิบถึงหกสิบห้าบาท
อืม
ถ้าโตถ้างัวมันมัน มันขาดโตโตอ้วนแห้งกับอ้วนบ่แห้ง
ครับ
เออบางเดียวมันก็เอาโตโตบ่อ้วนแห้งก็มี
อ๋อ
เออโตอ้วนแห้งก็ขายหกสิบห้าบาท
ครับ
ตัวมันเต็มเต็มตัวมันงามตัวมันบ่งามแห้ง ก็ขายหกสิบกว่าบาทหกสิบหน่อยๆหกสิบก็มี
อืม ครับ
มันหลายราคา
ครับ <coughs> ก็คือเฉลี่ยอยู่ที่หกสิบหกถึงหกสิบห้าว่าแม่เนาะ
แม่น
นะครับว่าแม่นะครับจริงๆว่าแม่นี่เพิ่นสิซื้อถือกว่างัวผู้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับหลายๆคนสิว่าโอ้ยอยู่บ้านข่อยคือขายแพงกว่านี้นะครับแต่ว่าอ่าก็คืออ่าหลักการเพิ่นจะซื้อประมาณนี้นะครับเพิ่นซื้อว่าจะถูกกว่าตัวนี้คือเขาตัวนี้เขาเขาขุนเต็มแล้วแม่นบ่หรือว่าจังไดเนี่ย
ยังครับยังมันน่าจะได้ บ่ทันฮอดสองเดือน
อืม
งัวผมเอ่อถ้ากำหนดปล่อยได้ผมต้องได้ถ้าเพิ่นอยากได้อีหลีนี่ผมสองเดือนครึ่งผมก็ขาย
อืมครับผม
อ่าสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนแต่ว่าถ้าไต่กว่านั้นมาผมบ่ค่อยอยากขาย
ครับ อืม
เพราะว่ามันอย่างเอาไปมันก็ว่างัวมันบ่ดี
ครับ
ก็เลยว่าเอาเอาจังซั่นล่ะเอาจักสองเดือนครึ่งไป
อ๋อ
เอออยู่อยู่คอกผมผมจะขายจังซั่น
ครับผม
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเพิ่นอยากได้ว่าผมก็สิบอกว่างัวมันทันได้จักเดือนนะ
ครับ
แต่บ่ทันได้เต็มที่เจ้าอยากได้ก็แล้วแต่เจ้าเด้
อ่าแล้วแต่เสียเอาอ๋อขายคือเก่า
ก็ขายคือเก่า เออ เกิดมาเพื่อขาย
คันคัน คันว่าเจ้าอยากได้จะเอาไปแต่ว่า
เออแต่ว่าอย่ามาตีว่ามันบ่ดีมันจังซั่นจังซี่อย่ามาว่าเด้
อ่าจะ บ้านเต็มจังสันจังสียาวาเด้
เออเออ ครับครับอย่ามาว่าครับ
อ๋อนี่เดี๋ยวผมเสียคำนวณให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับว่าว่าอยู่นี่คันเฉลี่ยกิโลหกสิบนะครับเงินหกร้อยโลนี่ก็หกหกสามสิบหกสิอยู่สามหมื่นหกเนาะตัวหนึ่งคันหกร้อยโลแม่นบ่
ครับ
หกร้อยโลสิอยู่สามหมื่นหกนะครับคันเป็นห้าร้อยโลสิอยู่ประมาณสามหมื่นนะครับ
เนี่ยครับเนี่ย
หาห้าร้อยโลสิอยู่ประมาณตัวละสามหมื่นนะครับที่ที่คุ้นคุ้นกันอยู่เนี่ยเฉลี่ยน้ำหนักอยู่ประมาณสักกิโล
เอ่ออยู่นี่มันอยู่สี่ร้อยห้าสิบขึ้นไปแต่ส่วนใหญ่แต่ว่าตัวนี้มันก็ดีสามร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยหน่อยๆตัวน้อยนี่สี่ร้อยอยู่ดอกเพราะว่าเที่ยวก่อนเคยขายตัวซ้ำนี่มันสี่ร้อยสามร้อยไปก็สี่ร้อยแม่นครับ
ประมาณสี่ร้อยสี่หกยี่ ครับ สี่หกยี่สิบสี่ สองหมื่นสี่นะครับ
แม่นครับ
สองหมื่นสี่ก็สิเหลือกำไรอยู่อ่าคันซื้อว่ามาหมื่นสี่นะครับก็สิเหลืออยู่หมื่นหนึ่งค่าอาหารค่าอาหารถึงเดือนละสองพันบ่ต่อตัว
เอ่อผมตีไว้เดือนละสามพันสามพันสอง
เดือนละ สามพันสองก็บ่เหลือกำไรเท่านั้นแล้ว
แม่นมันก็บ่เหลือ
อ่า
กะ หาตัวนี้บ่เหลือก็เอาหยวนใส่ตัวนั้นเอาตัวไหนมันเหลือ
อ๋อ
เออเพราะว่าเขาขายเป็นหลอด
ครับ
เออก็ยังว่าบางเทีมันก็บ่ได้หลาย
อ๋อ
เออ ก็เลยว่าบางเทีไปขอสิ่งว่าเพิ่นก็ว่าโอ้ยมันสุดอะเด้พอให้ผมซื้อแพงกว่านี้ยามผมขายผมก็ขายยากนะเพราะว่า
อืม
อาหารผมตีไปเกือบหมื่นพุ่นได้แต่ละตัว
ครับ
เออก็บางเทีก็ตีเลขกลมๆไม่เลยตีไปหมื่น
เป็นหมื่นเนาะ
อ่า
กันว่าสามเดือนต่อหมื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นครับเพราะว่าเนื้อผมเนี่ยมันมันต้องออกได้ได้เลยหมื่น
อ
เอือมันมันค่อยสิเหลือกำไร
ม อ๋อกันกันซึ่งว่าหมื่นหนึ่งค่าอาหารหมื่นหนึ่งก็ต้องขายให้ได้มากกว่าสองหมื่นนะครับพ่อพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่าจังสิมีกำไรเนาะ
แม่นครับแม่น แต่ว่ามันก็เกินนั้นบ่หลายดอกเออบ่เกินสองพันสามพันบ่เกินนั้น
ครับ อาศัยจำนวนคือว่า
อืม แม่นแม่นครับแม่น
อาศัยจำนวนนะครับ
ตัวละสองพันขายเทื่อละสิบโตก็พอได้
ก็ได้สองหมื่น
แม่น
โอ้หลักการเพิ่นเป็นแบบนี้นะครับเด้ออยู่นี่คันคุ้นก็คือเก่านะครับกับอาหารกับฟางคือเก่า
กับหญ้า
กับหญ้ามีหญ้าเสริมอยู่
แม่นครับหญ้าผมให้อ่ามื้อเป็นมื้อ
อ๋อ
เพราะว่าบางเที่ยให้ซุมื้อมันก็มันก็ดีเดะแต่ว่างัวผมมันมันบ่ดีมันมันบ่ค่อยกิน
อ๋อ
มันก็เบื่อ บาดนี้มันบ่อยากกินเฮาเกี่ยวเมื่อยเฮาก็เสียดายมันเด้มันกินบ่เบิดเนาะเออ
อ๋อ ครับ
ก็เลยเป็นว่าเอาเอาพอหิวหิวนี่นะ
เอาเพราะหิวหิว
เออ มือเป็นมือ
เอาเอามือเป็นมือเพิ่นหิวเพิ่นจะกินเบิด
แม่นเบิด
เบิดนะครับ
เพราะว่าหิวเด้บ่ได้กินเด้
หิว อืม
แต่ว่าเพียงนี่ให้ซุมื้ออยู่
ครับ
เพียงนี่ให้ประจำแหละแต่ว่าให้บ่หลายให้ล้อมแหลม
ครับ ให้ล้อมแหลมเนาะ
ครับให้บ่หลาย
นี่งัวเพิ่นเด้อครับเด้อเขาใหม่ๆนะครับ เขาใหม่ๆตัวใหญ่ๆนะครับกำลังงัวแม่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเริ่มอ้วนแล้วครับตัวนี้
ครับแล้วได้เดือนกว่า
โอ้ตั้งแต่เดือนกว่าเด้อครับเป็นงัวจอยๆคือว่าหันนี่ล่ะ
แม่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนตัวนี้เนี่ย
อ๋อนี่นี่นี่เด้อครับเด้อเพิ่นว่าคันมาขุนอยู่
นี่นี่เขาได้เข้าได้ ว้าพอทั้งวันอาทิตย์
นี่บ่บ่บ่ถึงอาทิตย์นะครับ
แม่นครับ
ตัวตัวตัวนี้อันเขามาเท่าไหร่ครับราคามัน
หมอตัวนี้ซื้อ หมื่นหมื่นห้าร้อยหรือหมื่นสิบห้าร้อยหมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งงัวหมื่นห้าร้อยซุมื้อนี้นะครับ
อืม แต่แต่ว่าผมนั่น ผมมันว่าผมซื้อแพงอยู่ อืมเพราะว่าไปตลาดบางทีมันก็ถือกูนี่ไง
<laughs> หมื่นห้าร้อย โอ้
เออเห็นอยู่ในไร่สดอยู่เห็นเขาลงมันนี่ถือเถอะวะแต่ว่าเจ้าของก็บ่ค่อยได้ไปเนาะ
นี่ครับ ครับ
อืมผมมีเอเย่นเอามาส่งประจำ
อ๋อ
เออมี ซุ่มหมู่ซุ่มเสี่ยว
ส้มผักพวกเนาะ
แม่นครับเพิ่น เป็นซัพพลายเออร์เอามาส่งให้ประจำ
อืมแต่ว่าสังเกตเบิ่งเดี๋ยวนี้เปลี่ยนสไตล์การการเลือกงัวแม่นบ่เอาโครงสร้างใหญ่แม่นบ่
อ่าก็คือยังบอกไปที่แรกแหละครับเอ่อช่วงนี้มันมันเขาหางัวใหญ่น้ำแน่เขมรเขา
อืม
เขมรเขาจะเอางัวตัวใหญ่เอ่องัวส่วนมากเพิ่นจะเอา
ครับ
เอาแต่บามัน
ครับ
ไทยกลาง
อืม
เล่เขมรบางคนเพิ่นก็บ่เอา
โอ้
คือยังรอบบางหันอ่าเฒ่าแก่เขมรเพิ่นบ่เอาเล่
ครับ
เออก็ขายแต่ซุ่มมัน ซุ่มได้กลาง
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก้าวหน้าค้าขายกับเขมรล่ะ
ก็ซุมอ้ายซุมชายเขาเลยล่ะหาเขาเขาติดต่อมาโอนตั้งแต่ซ้ำกะเยอะเจ้าของก็บ่ได้ปานนั้น
<laughs> โอ
อื้มเออก็ดีมีซุมอ้ายซุมชายเพิ่นซอยนั่นล่ะ
<laughs>
อืมซุมหมู่ซุมพวกเพิ่นเห็นเพิ่นสิตนซาเออหนีหลายงัวขายบ่ได้แล้วก็เออเอามามาเอาซอยเขาที่ตนซา
โอ้ ครับระบายออกระบายออกว่าง่ายๆเป็นการระบายงัวเนาะถึงแม้ราคากิโลสิบ่ดีปานใดก็ถึงว่าเป็นการระบายงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอากับช่วงวังวังนิ่งๆวังหันกับช่วงนี้เอา
แม่น
ข้อแตกต่างมันจังได๋เนาะ
มัน มันก็ดีอยู่ถึงว่ามันจะบ่แพงแต่ว่าเราก็ขายได้เป็นล็อต
ครับ
ล็อตละ สิบกว่าโต
อืม
เออมันก็มันก็ยังได้เป็นเงินก้อน
ครับ
แต่กี้ มันราคามันสูงอยู่แต่ว่ามันขายยาก เขาขายไปทีละตัวสองตัวไปตลาดทีละสองตัว
อืม ครับ
บ้านนี่แต่ละมื้อเขาก็มาเอาก็มาใส่ใส่ก็เบิดไปนำแหน่เพื่อสิได้ซื้องัว
อืม โอ้ ครับ
อาทิตย์หน้าพุ่นเขาก็ไปขายอีกเที่ยหนึงเออ
ครับ
บ้านนี้สิบตัวเนี่ยเขาต้องใส่เวลาอยู่ สามสี่ อาทิตย์พุ่นเด้เขาสิได้สิบตัวเออแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ขายคือเก่าแหละขายก็ยังตะกี้แต่
อืม ครับ
แต่ สองสาม ปีที่แล้วเขาขายอยู่บ้าน
ครับ
เออถ้ามันมีก็เพิ่นก็โทรบอกเพิ่นว่าเอองัวพร้อมเลยเด้อลูกพี่เพิ่นก็มาเอาให้
อืม
ซุม ห้างเพิ่น ซื้อประจำนั่นล่ะ
ครับผม เดี๋ยวนี้ก็ถือว่ากับไข่แน่ก็คือมันได้ออกดูออกเป็นจำนวนถึงแม้สีสีราคาบ่สูงแต่ว่ามันก็ได้ดู
แม่นครับ ครับ แม่น มันก็เฮาแต่ไคเนี่ยบางเดือนบางหันนี่ล่ะบางก่อนสงกรานต์กับหลังสงกรานต์มานี่นัดสองนัดนี่ล่ะ
ครับ
เออ ถ้าแต่กี้โอ้ยมันก็ยากคือกันไป
อืมก็ยาวๆนอนยาวคือกันเลย
<laughs> ไปตลาดก็พากันไปตบยุงอยู่
โอ้
เออขายได้ก็กดเอา
ครับ
เออแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ธรรมดาก็ขายได้เนี่ยว่าขายได้เนี่ยขายยากก็ไปตลาดที่เก่านั่นละ
ครับผม
เออบ่ได้ปลาตรงตลาดก็ไปน้ำเนี่ย
ครับ
ไปคือเก่าน่ะถือไปน้ำหาได้ขายก็ขายหาบ่ได้ขายก็กลับมา
ครับ ครับผม
เอามาไว้หาเพิ่นผู้ใดเพิ่นอยากได้กับช่วงหันมัน มีงานแต่งงานหยังน้ำเนี่ยเขาก็มาเบิ่ง
ก็พอได้ออก
ก็พอได้ออกไปนำ
ก็พอได้ครับเป็นในในชุมชนเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับแม่นแม่น
ในในชุมชนเพิ่นก็
แม่นครับ
บัดนี้เพิ่นมาซื้อนำเฮาเพิ่นสั่งกิโลบ่ในชุมชน
อ่า
พางตัวเลยบ่
ให้สั่ง
ให้สั่ง
แม่นครับเพราะว่าเพราะว่า
อืม
งัวผมนั่นถ้าขายผ่านตัวเนี่ยมันรู้สึกว่ามันหลุบ
รูปแม่นบ่
เพราะว่าน้ำหนักมันเกินนะเพราะว่ามันมีแต่ตัวอ้วนใหญ่ๆ
อืม ครับ
บ้านเขาก็สิไปขายผ่านตัวซ้ำเพิ่นอยากได้นี่เขาบ่ให้ก็ผิดใจ
โอ
ก็เลย้ว่าเอามาตรฐานถ้าสั่งกิโลซะพอเออเดี๋ยวมันได้จักโลจะก็คูณเอาไป
ครับ อืม
เออถ้าถ้าให้ผมช่วยได้ผมก็อาจจะลดราคากิโลลง
ครับ
เออว่าเออตัวนี้ส่วนเกินผมถือว่าผมซอยงานนำเด้อเออลดลงมาสองบาทสามบาทก็ว่ากันไป
อืม ครับ ครับ
แต่ว่าแต่ว่าบ่บ่ขายพันตัวขายเป็นกิโล
ครับตลาดชุมชนเฮาก็มีคือกัน
แม่นครับ
นะครับแต่ว่าเพิ่นก็ว่าได้พอพอได้ออกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อืมก็ได้ขายได้นำนั่นละ
ก็ขายได้นำนะครับบัดนี้ อ่าหัวฟูคิดว่างัวราคาสิ ดันขึ้นมาอีกบ่
มันถ้ามันเป็นคือจังช่วงวังสงกรานต์นี่มันเป็นตะขึ้นอยู่เด้เพราะว่าเขาหาซื้องัวหลาย
ครับ
บ้านงัวอ้วนอยู่ตลาดมันก็บ่ค่อยมี
บ่มีงัวอ้วนเลยเหรอ
แต่ว่าเจ้าของก็ไปย่างเบิ่งอยู่แต่พวกงัวขุน
ครับ เขาเหมาไปเบิดแล้วงัวอ้วน
แม่นครับ
ครับ
งัวโค้งก็ขายดีเด้
แม่นงัวโครงขายดี งัวโครงขายดี
ลูกลูกพี่ทางเพชรบุรีมันสิขุนงัวโค้งบ่อยากเออเพราะว่าเขาแก่ไว้ทางขุนหลาย
ครับ อืม
อืม
สองสามนัดเนี่ยก็งัวโครงขายดีแม่น
คุณคุณ คุณงัวแม่ครับเพราะว่าขุนงัวแม่เพราะงัวแม่
ครับ งัวแม่งัวแม่โครงก็ขายดีเด้
นั่นล่ะจังว่าเขาขุนงัวแม่บ่จากดอกเพราะว่าช่วงว่าหันเห็นเขาแก่กันไปทางขุนหลาย
ครับ อืมอืม
ว่าไปซื้อของอย่างยากในช่วงหนึ่งเออ
ครับ
ราคามันอยากซี่ตึงๆเนี่ย
ครับ
อืมอยากฝากเด้อถ้าผู้ใดมีทองก็เอาบ่ต้องเอาไปขายไปซื้องัวเด้อเอาไว้ซะก่อน
<laughs>
อ่าบางคนว่ามีมีทองก็ได้ทำทองกันแหละแต่มีทองเอาไปขายไปซื้องัวมันก็มันสิได้หลายขึ้น
ครับ
ช่วงนี้เอาเอาเอาทองไปก่อนทองขึ้นหลาย
ครับแม่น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 ครับ
เออ ทองทองขึ้นหลาย
แม่นครับผู้ลางคนว่าทอมบ่หัวออกลูกครึ่งวัดเด้เพิ่นนะ
เอ้ย ทองบ่ได้เกียบ่ได้เกียเงี้ยคืองัวเด้อ
<laughs> อ่า
อ่าอยู่เนี่ย วัง วังปีใหม่อยู่สามหมื่นกว่านี่สี่หมื่นล่ะเออสามเดือนหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
อืมบ่ได้เกียร์เด้
บ่ บ่ได้ <laughs>
บ่ได้เกียร์ อ่าว่ามันความเสี่ยงมันก็มันก็บ่หลายนะ
ครับผม
เออผมว่าดอกแต่ว่าก็แล้วแต่ผู้เพิ่นสิพิจารณาเอาหามันเนาะอยาก
อ้าวแล้วแต่
อยากอ่ามาอยู่บ้านมาอยู่หยังก็ก็ศึกษาเออก็เบิ่งแนวทางว่ามันแต่มันเป็นแต่ไปรอดบ่เออมันจะเป็นเป็นแต่ไปได้บ่
ครับ ครับ ครับ
คือผมนี่บ่สามารถกลับไปเฮ็ดงานคือเก่าได้แล้ว
ครับ
เออเพราะถ้าไปตอนนี้ก็ต้องไปเป็นยามอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> กลับบ่ได้แล้วก็ต้องเฮ็ดต่อไปก
ครับ
็ต้องสู้ต่อไป
ครับ
มันสิถูกมันสิหยังเราก็ค่อยปรับเปลี่ยนค่อยอันนั้นเอาเออ
อืมปรับเปลี่ยนไปเรื่อย
แม่นครับค่อยเปลี่ยนค่อยคิดค่อยแก้ค่อยหยังค่อยไปมัน
ๆเข้ากับสถานการณ์เนาะ
แม่นครับ
เข้ากับสถานการณ์นะครับ
แม่นครับมันก็ค่อยๆได้ไปอยู่ดอก
ครับ
เออพอได้อยู่นั่นล่ะถ้าสิว่าให้
อืม
ร่ำให้รวยให้มั่งให้มีคือเพิ่นมันมันก็บ่มีแต่ว่ากับพอได้
ครับ พอได้เลี้ยงครอบครัว
แม่นคือสุรสน้ำปลาพอให้ลูกไปเรียนห้าบาทสิบบาทไป
ครับ
เออเท่านั้นล่ะบ่บ่บ่ได้
อืม
ร่ำรวยอาจสิอยู่กินหรูอยู่สบาย
ครับ
บ่แม่นผมนั่นเฮ็ดจังซั่นบ่ได้เพราะว่า
ครับ
มันมันจิตเจียดบ่บ่สุยๆนี่นะเออ
<laughs>
เงินทองก็ได้นะมันมันได้หน่อย
ครับ
เออเฮาก็อยู่ตั้งซ้ำอยู่บ้านนอกเฮานั่นล่ะกินผักกินหญ้ากินหยังไปมีหยังกินกบกินเขียดไป
ครับ
เออตามฤดูกาลไปมันก็พอได้อยู่อยู่ดอกเออก็ถ้ามันผู้ใดอยากมาเฮ็ด
ครับผม
การเกษตรหยังก็คิดดีๆเออศึกษาดีๆแม่นครับศึก
อ่าแม่น คนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ อ่าศึกษาดีๆครับบ่
เออศึกษาดีๆเท่านั้นล่ะฝากฝากเท่านั้นล่ะครับไอ้
ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งหัวฟูแล้วเอาหลายหลายๆคนบ่เข้าใจหลายๆคนเบิ่งหัวฟูแล้วอุ๊ยงัวสี่สิบตัวแล้วเลี้ยงจังไดเอาเว้าเบิ่งอันนี้
ก็ มันการจัดการผมผมง่ายๆผมเป็นคนขี้ขลาด
ครับ
เออผมเฮ็ดให้ให้ผมง่ายที่สุด
ครับ
เออห้าง นี่คือจังเห็นนี่ล่ะ ก็เขาเขาบ่ต้องเอารถเข็นตักตักตักเออมันเมื่อยก็เอาเทเฮ็ดจังไดก็ได้ให้มันง่ายแม่นครับ
ครับ กระสอบนี่ อ่าเทหาดไปเลย
แม่นง่ายผมนั่นมักง่ายๆ
ง่าย ครับ
บ้านบ่ผูกไว้หยังบ่ผูกเขาต้องเอามันไปกินน้ำต้องมีห้างน้ำมันยากก็บ่ต้องผูกแต่ให้มันไปกินเองอยู่ข้างหลัง
ครับ อืม
เออผมถ้าอะไรมันยากเนี่ยมันผมว่ามันบ่แม่น
มันบ่แม่น
เออผมก็ว่าเฮ็ดอยากเฮ็ดให้มันง่ายๆ
ครับ
เฮ็ดง่ายเขาก็เขาก็จัดการง่าย ข้าวเดียว
<chuckles> ครับ
เออสี่สิบตัวเกียร์บ่เกินชั่วโมงเพราะว่าทั้งก็ก็สิว่า
เลี้ยง
บ่เกินชั่วโมงนั่นเนาะทั้งเฮาทำความสะอาดห้างเฮ็ดหยังแล้วเติมน้ำเติมในก็อยู่ประมาณเกือบชั่วโมง
ครับ
วันละชั่วโมง สองชั่วโมงแลงชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
เออเฮ็ดงานสองชั่วโมง
เฮ็ดงานสองชั่วโมง
เออเฮาก็มีโอกาสเฮาก็ได้เฮ็ดอย่างอื่นถ้าอยากเฮ็ดอันนั้นนี่เฮาก็เฮาได้ก็ได้เฮ็ดแต่ว่าถ้า
ครับ
เฮาเฮ็ดมันยากเพียสิแล้วมันเมื่อยเลยนะบาด
แม่นแม่นแม่นครับ
ก็บ่อยากเฮ็ดหยังเลยบาดนี้
แม่นครับ
บาดนี้มันก็บ่ได้ไปใส่
ครับ
อืมแต่ว่าปกติผมก็บ่ไปใส่ดอกผมก็อยู่อยู่กับงัวนี่ล่ะแต่ถึงว่าถึงว่ามันง่ายก็ช่างก็บางทีก็มีอุบัติเหตุ
อยู่อยู่อยู่เรียนอยู่นี่ล่ะ
เอาของมาใหม่ อยู่ดีๆแม่ง สาดกันเขาหักกับมีหัววัน
<laughs>
ออกออกบ่ทันออกปองบ่ทันมันตื่นตึงเขาให้เออ
ครับ อ๋อ
เขาปวดออกปวดนอนอยู่ข้างนอกเออ
ครับ
รักษาพยาบาลไป
อืม
มันก็เลยว่าบางทีมันมันก็ปล่อยปละเลยเลยบ่ได้
ครับ
ก็ง่ายอยู่ดอกว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงหยังไงก็ได้แต่ว่า เขาก็เป็นห่วงของอะเนาะเออกับผมก็บ่ค่อยได้ไปใส่ดอกบ่บ่ไปใส่
ครับ ครับ
แม่นครับ
ครับ อันนี้คือเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงเฮ็ดได้ง่ายๆเด้อครับเด้อ
แม่นครับเลี้ยงเลี้ยงง่ายผม
เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงงัวบ่ใส่หญ้าเนาะแต่ว่าใส่เงินได้เลี้ยงงัวบ่ใส่หญ้า
ผมผมเอาใจว่าง่าย ใส่ดูพี่ใส่
<laughs> ใส่เงินเพราะเฮาซื้อหัวอาหารนะครับ
มัน ถ้าเลี้ยงแบบผมเนี่ยมัน มันบ่คือจังอยู่ฝั่งทางทางเพชรบุรีทางกำแพงทางขุนทางขุนเขามีอาหารอย่างอื่นผสมหลายๆ
ครับ
มันกับมันก็บ่เปลืองอาหารก็มีกากอันนั้นกากอันนี้มีข้าวโพดป่นมีข้าวโพดบดมีอันนั้นอันนี้มันมันหลาย
ครับ ครับ
เออของเขาน่ะมันก็เลยเป็นใส่เขาใส่ทุนบ่หลาย เกียร์สามกระสอบเอาอาหารอย่างอื่นใส่อีกสี่ห้ากระสอบมันก็อิ่มแล้ว
ครับ
แต่บ้านเฮามันมันไกลไกลวัตถุดิบซุ่มนั่น
ครับ
มันมันต้องซื้ออีกมันก็เป็นเป็น
เป็นเพิ่มต้น
เป็นเพิ่มเพิ่มมาอีกผมอะนะ
ครับ ครับ
ก็ผมว่าเดี๋ยวก็ผสมมาอย่างมันยาก เอาแต่อาหารอย่างเดียว
เอาแคนๆนี่ล่ะ
เออแต่ว่าแพงเนี่ย จังว่าค่าค่าใส่ใจผมมันแพงต่อตู
<laughs> อ๋อก็
เออแต่ว่าของผู้อื่นมันอาจจะตกอยู่ประมาณเดือนละพันต่อโตแต่ของผมมันต้องเกือบสามพัน
ครับ อืมเพราะว่าเฮาเฮาเฮาบ่มีอาหารเสริม
แม่นครับแล้วก็
เฮาแบบแคนๆเลย
แล้วก็ไฮไลท์ว่ะ
แล้วก็ให้หลายให้บุฟเฟ่ต์ไปเลย
เออกับ บ่บ่ได้กาว่าตัวนึงเนี่ยมันต้องใส่ห้าโลหกโลถึงแล้วแต่แล้วแต่จะกิน
ครับ ครับ
เออกินได้หลายก็กินไปหลายเลย
ครับ
เออแต่ว่าถ้าถ้ามันเบิดก็ค่อยเติมค่อย ค่อยเติมเอา
อืม ครับ
ถ้าบ่เบิดก็ให้อยู่ประมาณนี้แหละให้มือ ว่าสี่สิบตัวผมใส่อยู่มื้อละสิบห้าสิบหกสอบ
โอ้ ใส่แบบ
มื้อหนึง
เฉเฉลี่ยเกือบเกือบแม่นอ่า เกือบแม่นตัวละสิบโลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตัวละสิบ สิบโล
สิบห้าสิบหกสอบ
ตัวละคันตัวละสิบโลสิบสอบมันได้สามสิบตัวประมาณตัวละสิบโลล่ะครับ
อืม
นะครับประมาณตัวละสิบโลต่อมื้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็แสดงว่าเพิ่นก็ให้กินแบบจุใจคือเพิ่นว่าอีหลี
แม่นครับแต่ว่าทางทางงัวเฮามันมันกินได้กินหลาย
นะครับ
มันก็งัวเขาก็ดี
ครับ
ก็บ่โดนแห้งมันก็อ้วนเต็ม
อ๋อ
สามเดือนนี่โอ้ยเกือบย่างบ่ได้
ครับ
อืม
สามเดือนเอาแบบตูตาไปเลย
แม่นครับสองเดือนกว่านี่ก็ถ้าซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็ขายเออขายได้
ครับ อืม ครับ
ขายได้
ครับอันนี้
เพราะให้ให้ให้กินหลาย
ครับอันนี้คือวิธีการจัดการนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คือคร่าวๆเพิ่นว่าอ่าเลี้ยงงัวนะครับตอนนี้ก็คือต้นทุนซื้อเขากับบ่แพงนะครับแต่ว่าขายก็ได้บ่แพงคือกันนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือช่วงนี้เพิ่นว่าอ่าซื้อง่ายขายคล่องนะครับอันนี้คือหัวฟูฟาร์มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาผู้ใดสนใจอยากมาเล่นน้ำพิกัด
อ่าอยู่บันท่อนครับ
ครับ
อยู่ ตำบลทลาดอำเภอวารินจังหวัดอุบลครับ
ครับ ผู้ใดอยากได้งัวอยากได้หยังนำกะโทรเข้ามา
เออ แม่นครับถ้าอยากปรึกษาหรือหยังก็หรือว่าอยากขายงัวโค้งก็ได้
เอาฝากเบอร์ครับ ครับ
ก็ก็ถามมาได้เลยว่าผมเที่ยผมก็ซื้อเรื่อยๆ
ครับ
เออซื้อเขาตลอดนั่นละอืมแต่ว่า ส่วนส่วนมากผมมีอ่าทีมงานเขาหามาไว้
ครับ
เออก็ไปเอาน้ำเพิ่นประจำ
ครับ
อืมแต่ว่าหามันเร่งด่วนหามันอยากขาย
ครับ
หรือ จังไรก็โทรมาหาก็ได้มาปรึกษามาหยังก็ได้
ครับ อ่าฝากเบอร์ฝากเบอร์
ศูนย์เก้าสองครับ
ครับ
สี่สองห้าสี่สามสามสองครับผม
ครับผมนะ
หรือเฟซบุ๊ก หัวฟูฟาร์ม
หัวฟูฟาร์มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวจริงต้องหัวหยองหยองฟูฟูแบบนี้นะครับ
ครับ เมียนครับ
<laughs> ขันบ่แมนขันตัวปลอมเนี่ยคือบ่บ่สังเกตเบิ่งผมนะครับขันตัวปลอมเนี่ยคือแบบผมเรียบๆเนี่ยบ่แมนนะครับบ่แมนฟู
เออถ้าว่าใส่เสื้อผ้าขาดนี่บ่แม่น
บ่แมนอีกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่แมนบ่แมนตัวจริงอันนั้นคือตัวปลอมนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณน้องหัวฟูครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับสิงนี่ต้อง หกร้อยกว่าผมดิ
โอ้
เออ
คันคันเต็มนี่หกร้อยกว่า
แม่นครับ พอเขาเบิ่งอยู่เรื่องมันเบิ่งขึ้นตัวหน่อยตัวสูงแค่นี้ถ้าอยู่ในขวางตัวนี้สูง สูงเกือบเกือบซ้ำตัวนั้น
โอ้
มันสูสีกันล่ะตัวใหญ่ตัวใหญ่มีสองตัวตัวสูงสูงร้อยเจ็ดสิบ